มือได้ก็ย่างแตะน้ำงัว โอ้ เอ้อ เฮ้ยเมื่อย มือได้ก็ย่างแต่น้ำก้นงัวก้นควายอยู่นี่ล่ะงึดไหลาย เอ๊ะมาเก็บไปใส่นอกมือนี่เนาะ อืมโอ้ อี ตะพัดน่าเกลียดนี่มีผู้ใหญ่ศูนย์ไปซอยนี่เลย โอ้บ่เห็นโทรมาบ่เห็นมานำเลยเนาะงึดไหลาย น่าเกลียดนี่แม่คือปวดเถอะวะโอ้ยก็ดีแล้ววะสบายกู <laughs> บ่ได้ยาก เอ้ยพ่อใหญ่ศูนย์เอ้ยจะรับเอาเด้อกรรมเจ้า เอ้ พ่อใหญ่ศูนย์ก็ช่วงนี้ก็ลบหน้าลบตาไปอยู่แต่กับนักเกียรติเด้เนาะพูดถึงแล้วก็ได้ อืม ใกล้สิงัวเขาคอกแล้วเว้ย โอ้เป็นสุมๆเขียววะ นี่น้ำลายเหย อืม มันจะเกียรติไปหยังน้อ คือได้ยินว่าไปตลาดปะ หือ เราไปเสริมสวย เราต้องปกติเสริมสวยก็คือมาเราต้องคำ เว้ยมือนี่ละกูจะไปสวนผู้ใหญ่ศูนย์แก่ก็นะ คือสิบ่ว่าง่ายหรอกละเกียรตินี่เบิ่งส่งแล้วเฮ้ย เฮ้ยสมแขว โอ้ย ละเกียรติไปไสบ่เนาะมื้อนี้เนาะเห็นละเกียรติบ่เนาะ
เอ้า
เฮ้ย
มึงว่าจะไปไสบักอันนี้เห็นลูกลักดีลูกล้น
โอ้ยข้อยสิไปนำหางัว
ไปนำหางัว
อืม
เอ้า มันสิค่ำแล้วมึงสิไปนำหางัวเฮ็ดหยังบักอันนี้
งัวข่อยเหี่ยตัวหนึง
เอ้า งัวมึงเหี้ยตัวหนึง
เออ
มึงเสี่ยงอิหยังไว้หั่น
โอ้ยบ่มีหยังน้ำน้ำ โอ้ยยังน้ำบ่น้ำกล้วยก็ต้องมีน้ำมีในตัวเนาะ
เออบักอันนี้แปลกทุกเทื่อบ่เคยเป็นจังซี่นา
เอ้า เจ้าคือมาไวแท้
เอ้า กูไปซื้อของมาแล้วกูก็กลับมาตัว
บ่
แม่น
เอ้าเจ้าคือว่าเจ้าสิไปเสริมสวยนำซั่นน่ะ
โอ้ยร้านเขาปิด
เอาวะ
เออ เออบักอันนี้เป็นแปลกๆเฮ้ย
โอ้ยแปลกอีหยังดูนี่
มึงสิไปนำหางัวบ่บ่เห็นติ
เออเออ
เออฟ้าวไปเดี๋ยวมันสิค่ำกว่านี้อีกเบิ่งตะเวนค่อยล่ะเนี่ย
โอ้ย ข่อยก็สิข่อยเจ้าเจ้าสิไปไสนี่
เอากูก็ลงมาเบิ่งมึงนี่ล่ะว่ามันเป็นจังไดเอ๊ะแต่ก็ว่าแปลกเด้ อืมปกติมึงบ่เป็นจังซี่นะมันแม่นบ่
อิหยังดูนี่มันมีหยังนี่ล่ะ
มึงแน่ใจนะ
เออ
มึงอย่าตัวหน้าเด้
เจ้าเจ้าสิไปไสเจ้าสิไปไสต่อ
เอากูสิไปไสบักนี่กูก็มาหน้านี่แหล้ว
บ่
เออเป็นหยัง
บ่หยังแล้ว
เอา
มาหน้าหยังแล้วเนาะ
แต่ว่าอัน อยู่เถียงมึงอันนั้นมันมีผักอีหยังอยู่บ่
หึ
มีผักหอมอยู่บ่อยู่เถียงมึงหั่น
บ่บ่มีหยัง
เอ้า ทุกเที่ยกูก็เห็นมึงปลูกไว้อยู่นี่ล่ะบักอันนี้
โอ้ยมันตายแล้วบ่ได้หดน้ำ
ฮะ มันตายแล้ว
เออบ่ได้หดน้ำไว้มันบ่ได้มันเหี่ยวเสาหมดแล้ว
เอ้า อีหยังวะบ่ทันอาทิตย์เดียวนึงก็ตายแล้วบ่
เออ
โอ้หรือกูสิได้กลับไปซื้ออั่น ต้นหอมอีกบ่กูนึกว่าอยู่นามีแหมบักอันนี้
เออเออเออจบจบจบไปซื้อจบไปซื้อมาเพื่อข่อยหน่อยเด้อ
ฮะ
ข่อยจะมาใส่ต้มปลาลาบปลามื้อแลงข่อยสิลาบสู่ให้ศูนย์กิน
ซั่นบ่
เออ
โอ้มึงนัดเรามากินข้าวอยู่นี่บ่
เออ
โอ้เอามึงเฮ็ดอิหยังก่อสู่เรากินแหมบักอันนี้
ข่อยว่าข่อยสิต้มปลาลาบปลาใช่เด้ได้ปลาคอมาตัวนึงต้มบักตัวบักใหญ่นึงหั่นน่ะ
โอ้
เออก็พวกปลาซิวปลาหยังข่อยก็สิมาลาบหั่นน่ะมาก้อยหั่นน่ะ
ซั่นบ่
อืม
เอาให้น้ามากินนำบ่ได้ติ
บ่ บ่ได้ห่วยข่อยกินสองคนพวกผู้ชายคุยกัน
ซั่นบ่
เออมันหยังดอก
มันตัวน้อยบ่ปลาหั่น
ก็บ่น้อยหลายอิ่มสองคนพอดี
เฮ้ยย้านแต่น้ามากินเนาะ
บ่ล่ะบ่มีหยังดอก
อืม
เฮ้ยหนังดูนี่
มีหยังดอกเออคันสิกินก็กินเออแต่ว่าบักอันนี้
เฮ้ยบ่มีหยังดอกนะเก็บเจ้าสงสัยหยังดูนี่
โอ้ก็น่าบ่ได้สงสัยหยังดอกกูก็อยากกินนำมึงนำพ่อใหญ่ศูนย์นำหั้นเนาะ
เออเดี๋ยวมื้อแลงสิบอกเรามาหาดอก
ซั่นบ่
เอออันนี้เป็นเรื่องของผู้ชายเขาคุยคุยกัน นี่สิไปรับรู้หยังดูนี่
มึงอย่าลืมเด้
ลืมป่ะ
เอ้าก็บอกเรามาหาน่ะอีหลีแหมน่าสิท่า
เอ อเดี๋ยวสิบอกเราไปดอก
เออ
ให้เขาคุยกันกิน ต้มปลาต้มเปิดสักก่อนแม่
ซั่นบ่
เออหิวข้าว
มึงสิฟ้าวไปบ่ซั่นเถาะ
เฝ้าอยู่
โอ้
เออ
บ่มีผู้ใดอยู่เถียงแน่นอนนะ
บ่อยู่กับผู้ใหญ่ศูนย์สองคนบ่แม่นเรามา เหมาะหัวปลาทาละบ่
โอ้ติ
อืม
เออเอาซะเอาซะฟ้าวไปซะซั่นน่ะมึงหั่น
เออ เอาเด้อ
อืมบักอันนี้เออ อืม แปลก มันบ่แม่นคนจั่งซี้นะ ปกติมันบ่ลุกลี้ลุกลนจั่งซี้คันเราชวนไปกินข้าวอุ้ยน่าเกลียดไปไปไป ผู้ใหญ่ศูนย์นี่ เราแฮ่งท่าเจ้าอยู่อันนี้มันบ่ให้เราไปอย่างเดียว เอ้ยมันแม่นพ่อใหญ่ศูนย์อยู่บ่หรือมันนัดผู้ใดมาวะผู้สาวมันบ่ หรือไผวะ เออบักอันนี้แหมแปลกถ้าเป็นผู้สาวมันแน่นอนเลยคันผู้ใหญ่ศูนย์นี่มันให้เราไปแล้วมึงอย่ามาตั๋วหน้าโถบักอันนี้ ต้องแอบไปเบิ่งมึงแน่นอน แม่นบ่ มันเสียงอิหยังวะ มันต้องมีล่ะแหม บ่ได้บ่ได้ เราต้องตามไปเบิ่ง มันบ่รู้ดอกเว้ย มันไปฮอดไสแล้ว มันไปจักหน่อยก่อนเว้ยต้องตามไปเบิ่งมันบักอันนี้ มีพิรุธอีหลีเว้ยมื้อนี้ แปลก อืม โอ้ยบ่แม่นเว้ย
เกือบจับได้หรอกู อย่าว่าน้ำกูมาเด้อ โอ้ย ใครอยู่เป็นบังหน่อยนะบังไงนี่เสียคักคักกูนี่ อุ้ยน่าเกลียดไหม โอ้ยเราสิสงสัยกูบ่วะ โอ้ ผู้ใหญ่ศูนย์ว่าคือมึงสิเข้ามามึงต้องเข้ามาแบบ ระมัดระวังดีอย่าให้น่าเกลียดเห็นดีว่าซั่น โอ้ย เฮ้ยเกือบเราจับได้ยายนี่ แต่ว่าเราก็ มันธรรมดาเด้อยายนี่เด้อ ไว้พิบเรานี่มันธรรมดาแต่ว่าหน้าเราล็อกแลกล็อกแลกนี่ กูต้องบอกผู้ใหญ่ศูนย์ไว้ แต่ว่าเราสิฟังบ่ฟังอีกเรื่องนึงเนี่ยเขาเห็นเราคันคันเราเห็นบักสี่สิบดีกรีล่ะ โอ้ แม่นบ่ ไปแล้วบ่วะ โอ้ยยืนดักไวๆไปแล้ว เฮ้ยคนสิเสื้ออยู่ดอกบางส่ง ไปก่อน เออเออไอ้ชวน
โอ้ยยกแรงหลาย
โอ้ย เลี้ยงหยังเนาะ
เฝ้าไปยังนี่
โอ้ยเฝ้าตัวอย่าน่าเกลียดมากเว้ย
โอ้ยเกี่ยวปันดำหน้ารับจ้างน้องเนาะ
โอ้ย มันมันทำงานรับจ้าง
ค่อยเป็นค่อยไปโอ้ยมันหมดเลยกับแก้มมาแล้วบ่
เฮ้ยเบิดเลยดิกูกี้หนังเบิดเลยดิ
เอาหนังสือมาหลายๆมาแล้ว
เบิดเลยดิ มีหยังบ่ล่ะมีมีอีกบ่ล่ะกะว่า
อันนี้บ่พอจี้ได้บ่นี่
มีหยังล่ะ
หนังกลับ
เฮ้ย
ที่ไหน
เออกี้ได้บ่
มันก็จะว่าพอได้อยู่บ่
ไม่กินผู้เดียวแล้วเจ้าหั่นน่ะ โอ้ย
เอ้ยมันได้เหลือจะตำบักฮงเนาะ
เออแล้วแต่มึงกินแต่มึงก่อนก็ได้ เฮ้ย
เอ้ยมันหมดแล้วนี่มันจะได้ไปซื้อต่อได้นี่
ไอ้สวน
เออ
เจ้าบ่ย่านนักเกียรติมาเห็นบ่
มาอยู่บ่ทำหรอกบ้าบ่
เฮ้ยเราเจ้าเราหลงโหลหลงโหลดมาเลยซะนะ
นี่หาว่ามึงจะพากูกินอย่างก็
ว้ายจังซี่ล่ะบ่มาโหดเฮาเด้อบัดนี้
ว่าขวดน้อยคนมาเรื่อยเนาะ
เออ
นี่ก็หมดแล้วเหลืออยู่กักนึง้
โอ ยตาย โอ้ย
บ่มาดอกยังบ่แรง
เนาะ เอาไป
เตรียมใบสีดาไว้ให้กูรด
เฮ้ย
แม่แม่มันจะสองกับปีนี่
รับรองกินมันหายเลยเนาะ
เอ้ยกินหายแต่ว่าอาการยังคือเก่า
เฮ้ย นี่เก็บอาการตัวเก็บอาการ
โอ้ย มันเจ็บบ่ค่อยอยู่ได้
เฮ้ยบ่
เออมันยืนบ่เที่ยงได้เพราะว่ามันบายแล้วเนาะ
บ่ เออ เอาจังซี่แต่ว่าเว้ามาคันเรามาเว้ายากหลาย คมลงเตียงเลยนะ
จัดการเลย
เออ
โอ้ยใส่หัวไปหันดากมาเลย
ได้กัน
ไม่มึงเสียง
เออ
เรื่องนี้มึงต้องสอนกูดอกกูเป็นมวยอยู่แล้ว
แม่นบ่
เออ
เสือมือปลาศูนย์สยางมันมา
เออ ไงไม่ต้องห่วง
เอ
ยแต่ว่ามาเรื่อยๆรถ
อะ
เออ
ไอ้สวน
มา
นั่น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 เกียรติมา
เอา สร้างมาแต่ไม่ยังไงนี่
โอ้ย ข่อยบ่อยู่ดิ
เอามึงสิไว้หามึง ดูแก่หน้าเท่ากูคนนะ
ว้ายบ่เกี่ยวข่อยบ่รับรู้ดิ
มึงสิด่าเฮาดิเนาะ
วิบ่รู้นำแล้วเจ้าผิดสัญญานำเพิ่นแหม
มึงจะพากูกินเนาะหามึง
นั่น บ่ได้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 
มายามนี่วะ
โอ้ยข่อยบ่รู้แล้วข่อยไปก่อนเด้อ
อ้าวบักอันนี้ไหม
โอ้ยบ่บ่รู้บ่รู้โอ้ย
อ้าว ตายแล้วกูบัดนี้
เล็ก เอาไผผู้ใดหั่น
เอาละบ่
อ้าว
เอา
เอา
มายังยามนี่ยามแรง
ไอ้ศูนย์เจ้าคือมานั่งอยู่นี่บัดที่นี่
เอาก็นั่ง
บักเล็กไปไส
เล่นกับบักเล็ก มันก็เล่นเรื่องของป้าพ่อน่ะ
แม่นหยังนี่
โอ้ยซี่
ฮะ
โอ้ยปี้
เอา มันคือไม่กินบัดที่นี่
มันหลังใช้เขามักโดนบ้างเนี่ยโอ้ยปี้
ว้ายเจ้าคือยังเป็นคนจังซี่บัดที่นี่
เอาไม่ยัง
เจ้าสัญญาข่อยว่าจังไหน ฮะ
อาจารย์แล้วก็เริ่มแล้วเนาะ
โอ้ยอ้ายอันนี้แหม
เรื่องเราเรื่องยาเห็นบอก
เออ
มันเป็นเหล้ามันมันขวยโอ้ยชี้เนาะนี่เนาะก็กินไปก็ก็ว่ามันนั่นบักเล็กมันออกมาเนาะเห็นไหมดมมันเรื่อง
บ่ อืมคนอีหยังแค่สามมื้อหนึงนี่นี่เจ้าหั่น
ภาษามือไม่มือชี้ๆหรอบอก
บ่สามบ่สี่ล่ะเจ้าก็เฮ็ดบ่ได้เห็นบ่หั่นน่ะ
อัน หลานออกมา
อย่ามาใจใกล้
หลานออกมาเนาะเขาก็บ่บ่ฮู้ว่ามันเป็นเหล้าเนาะ
เจ้าไปโทษบักเล็กเฮ็ดหยัง
เจ้าก็มังขวดมันเนี่ย
เจ้าสิไปโทษบักเล็กเฮ็ดหยังเอา
เอามันมันถือมาเนาะ
โอ้ยเจ้าของอะนะเฮ็ดบ่ได้เจ้าของน่ะอดบ่ได้นะ
ว่า
สัญญานักหนา เฮ้ย
เอาจังซี่มื้ออื่นเขาบ่กินดอกซั่น
เอาละมือเดียวเด้อซั่น
มื้อนี้มันได้กินแล้วเฮ็ดได้ซั่นเนาะ
บ่บ่ต้องมาเว้าเลย
โอ้ย อันขวดน้อยนึงดอก
ขวดหยังก็อย่าถือว่าเป็นเหล้าหั่น
เออมันซื้อมาขวดนึงอันนี้ข่อยก็ไปซื้อเลี้ยงมันขึ้นเนาะ
หืม
นี่เจ้าก็ได้ หลานก็ยังว่าหลานมันเมื่อยเนาะมันเฮ็ดเวียกเนาะ
นี่ล่ะนะคนเฮาหั่นว่าฮักนักฮักหนาสิเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างสิยอมเป็นไหนข่อยบ่อยู่ข่อยบ่เห็นดิเนี่ยข่อยเพิ่งมาเห็นนี่
ว่า ก็ว่าเจ้าบ่มายามมื้อแลงเนาะ
โอ้ยเจ้านี่เนาะ
เออเอาก่อน พากันซีไปซะดอกมื้อหลังบ่กินดอก
เฮ้ย
มันกันนี่กัน
ลับหลังข่อย
ให้เจ้าบ่ซื้อให้สิบ่กินเด้อบัดนี้เด้อ
บ่
เอาวางซั่น
ลับหลังข่อยก็เป็นเห็นบ่นี่เห็นบ่นี่
เฮ็ดจังได๋ซั่นบัดนี้เฮ็ดจังได๋ซั่นเอา
ก็เศร้ากันนั่นตัว
นะ เริ่มใหม่บ่
หืม เลิกกันไปเลยบ่ต้องมาคบกัน
ไม่คือว่าซั่นเนาะบัดนี้เนาะเว้ยสิเลิกง่ายเลิกได้บ่แม่นเลิกเสือเนาะ
เอ้าก็แม่นน่ะตัวเจ้ารับปากข่อยแล้วว่าสิบ่กินเจ้าประเทศให้ข่อยเห็นน่ะแหม
โอ้ยก็ช่างบักเล็กเด้มันมันว่ากินโลดอัน หน้าเราบ่มาดอกยังมาแล้งพุ่นน่ะ นี่ก็เสือมันเนาะ
เจ้าก็เชื่อมัน
เออ
คันมันบอกเจ้าไปอย่างอื่นเจ้าก็สิไปบ่
โอ้ย ก็บ่แม่นผู้อื่นผู้ไกลเนาะหลานเนาะมันเคยกินเคยอยู่นำกัน เจ้าก็จะจะแข่งคักหลายมันก็ขาดได้
ข่อยบ่ได้เข่งแต่ว่าเจ้ายังอยู่ในขั้นทดลองงานอยู่
เออมันก็ โอ้บ่
เฮ้ย
<laughs> โอ้แต่ว่าข่อยบ่เสียงานได้ข่อยเมาก็ได้
บ่เสียงานจังได
เออข่อยก็เตรียมมีดเตรียมผ้าแล้วมาจังว่าข่อยก็ลงกรีดยางแล้ว
ก็อย่า
บ่ได้เสียงานดอก
ข่อยถือว่าเจ้ามารักษาคำเว้าของเจ้า
เออข่อยเห็นโอ้ยเจ้าก็อนุโลมให้แหน่เห็นว่าก็ได้เที่ยนึงเที่ยเดียวเนาะ
บัดหามีเทื่อนี้เทื่อต่อไปได้สั่นก็สิมีเรื่อยๆเรื่อยๆอีก
อันนี้เที่ยที่สองก็จังว่ากันเนาะอันนี้เที่ยเดียวนึงโอ้ยโทษเที่ยเดียวก็สิประหารบ่แม่นได้
เฮ้ย
เฮ้ย
เจ้านี่
เจ้าไปเว้ากับมันเนี่ยบักเล็กมันชวนแต่ข่อยเนาะข่อยยังคนใจอ่อนเนาะ
ใจอ่อนเนาะเรื่องนี้เนาะใจอ่อนเนาะ
เออ
ไม่ใช่แม่นข่อย
<laughs> เอ้ยมันถือมาอ้อยเนาะคนเคยกินมันก็เคยม่วนเนาะ เว้ามันเข้าข้อกันสองรองได้กินเข้าไปแล้วให้กันนาหน้ากะกว้างแน่แม่งผู้หานี่ก็ได้
มันถือมันผู้ใดก่อนอันอันซื้อมานี่
ไว้ทีแรกมันว่าข่อยเมื่อยมันก็เลยนะแก้เมื่อยก่อนว่าซั่นเขาก็ว่ามันนั่นมันเอาน้ำเย็นมาเนาะ
เออ
แล้วพอเกือบมันนึงมันเลยตึงโลด
อ๋อ
เออให้กันนาหน้ากะกว้างได้บัดนี้
โอ้เจ้าก็คิดว่ามันโออิชิ
เออ <laughs> เออถ้ามันมาดมมันกินมันแล้วมันก็บ่แม่นเนาะ
เอาแล้วก็ฮู้แล้วว่าเป็นหยังกึกแรกหั่นเป็นหยังก็ต้องมีกึกที่สองอีก
เออ มันก็เลยตามเลยเนาะ
โอ้ย
<laughs> โอ้ยเขาก็ว่ามันเจ้าสิบ่มานี่ล่ะ
โอ
เออกันฮู้ว่าอันเจ้าเด็ดขาดปานนั้นก็สิเซากินแล้วล่ะบัดนี้
้
เออ
สิเอาจังไดดีนะฮะ
เจ้าส่วนพุ่นล่ะจังสิกิน
บ่
โอ้ยอย่าใส่เสียงไหลเห็นว่าหั่น อืมพุ่นน่ะมันบ่งามเลย
บ่งามก็อย่า
เออ ยิ้มจักหน่อยหน้าบูดจังได๋เนาะ เอ้มาหยังก็คำเมิดเปิดตาปานนี้
เอาข่อยมาหาบักเล็กปกติอั่นค่ำป่านนี้มันต้องลงไปหาข่อยแล้ว
เออ
ข่อยก็เลยมาตามมันนี่โอ้สนะข่อยก็บ่ฮู้บ่เห็นล่ะเนี่ย
โอ้ยเนาะเจ้าอัน จะคิดว่าจังไสเนาะอันลูกหลานมันก็เมื่อยมันก็มาชวนข่อยซื่อๆดอกเจ้าจะเข่งหลายเออจะเว้ายากหลายมันใกล้สิมื้อแต่งดองแต่งหยังแล้วก็ไปเว้าไปทางอื่นเลยเถอะเว้ย
ผ่านทดลองงานก็จังผ่านได้ผ่านเจ้าสิมาฮอดมื้อแต่งดอกจะได้ฮะ
อืมมันใกล้มือผูกคอต่อแขนแล้วเนาะนี่จะไปเว้า ให้เฮาเริ่มต้นไม่เลิกกันมานี่แหมโอ้ยเว้าง่ายโพดเว้ย
ง่ายอะตัวเจ้าเฮ็ดบ่ได้ตามคำเว้าเจ้าแหม
ไอ้จังข่อยสิใช้อันสูตรเด็ดข่อยได้
สูเด็ดอีหยัง
เอ้าผู้เฒ่าว่า ไปเล่นผู้สาวผู้สาวบ่มักไปขอแล้วผู้สาวบ่เอาเขาเจ้าว่าให้ปั้มเอาว่าซั่น
อืม ฮะ ป้าเมา
เอ้ยก็ว่าซั่นล่ะข่อยก็สิ ลองลองเบิ่งก็สิ